ช็อกวงการมารี เบรินเนอร์ เจอด่านเมาแล้วขับควงไฮโซอดีตสามีดาราสาวโวยกลางดึก นางเอกสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันมารี เบรินเนอร์กลายเป็นประเด็นร้อนบนหน้าสื่อบันเทิงในวันนี้ หลังมีรายงานว่าเธอถูกตำรวจควบคุมตัวจากด่านตรวจแอลกอฮอล์ย่านเลียบทางด่วนรามอินทราเหตุไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ และมีการโต้เถียงกันยืดเยื้อเกือบชั่วโมง จนเรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ โดยเมื่อเวลาตี 3ของวันที่ 24 สิงหาคม 2568 ณ ด่านตรวจแอลกอฮอล์บนถนนประดิษฐ์มนูธรรม เขตวังทองหลางกรุงเทพ ดารานางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมันมารี เบรินเนอร์ อายุ 33 ปี ขับรถเก๋งพอร์ชสีเขียวเข้าตรวจ แต่ได้ปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล์และไม่ยอมลงจากรถทันที จนเจ้าหน้าที่ต้องขอเรียกเกือบ 1 ชั่วโมง จึงยอมลงจากรถ คู่กับเธอในรถคือแฟนหนุ่มไฮโซหนุ่มนักธุรกิจที่โวยวายบอกว่ารู้จักนายตำรวจใหญ่ พยายามห้ามเป่าแอลกอฮอล์และขัดขวางการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ตำรวจ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวมารีมายังสน.วังทองหลาง โดยแจ้งข้อหาเมาแล้วขับ หลังจากนั้นปล่อยตัวชั่วคราว พร้อมประกัน 20,000 บาท และนัดส่งฟ้องศาลแขวงรัชดาในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ ส่วนไฮโซหนุ่มถูกบันทึกข้อหาว่าดูหมิ่นและขัดขวางเจ้าพนักงาน ก่อนจะปล่อยตัวชั่วคราว รอการดำเนินคดีต่อไป
ครับยังตอนนี้ถูกควบคุมตัวแล้วนะครับ
โอเค เดี๋ยว
ยังให้ไปไม่ได้ ไม่ได้ครับ มันก็ไม่ได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับและถ้าพี่ถูกควบคุมตัวเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมพาไปห้องน้ำพี่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
พี่ก็พาไปฉี่ก็พาไปฉี่ก็พาไปฉี่ดิ
แล้วพี่อยู่รถมานานเท่าไหร่
ก็พาไปฉี่ดิ
พี่อยู่รถมานานเท่าไหร่
ก็พาไปควบคุมตัวไป
พี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ควบคุมตัวไปฉี่ดิ
ผมถามว่าพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ก็ไม่ควบคุมตัวไปฉี่แล้ว
ผมถามพี่อยู่รถมานานเท่าไหร่ ทำไมไม่ลงมา
อะไรเขาจะไม่ฉี่
ไม่พี่อยู่รถมานานเท่าไหร่แค่
พาเขาไปฉี่ดิ
test ไม่เกิน10 วินาทีพี่เนี่ย
พาเขาไปฉี่สิ
เครื่อง test เนี่ย
พาเขาไปฉี่
เครื่อง test นี่ไม่เกิน10 วินาที
ดิ เป็นอะไรเขาไปฉี่ไม่ได้หรอ
ไม่เกิน10 วินาทีพี่
มึงเป็นอะไร
ไปฉี่ได้พี่
แม่งเขาไปฉี่ไม่ได้หรอพาเขาไปฉี่ดิ
ไปฉี่ได้พี่ไปฉี่ได้ แต่ว่าต้อง test ก่อน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ